สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sphinx ดี ไอ วาย Story นะคะ กลับมากับการสร้างบ้านซิมกันอีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างบ้านสไตล์คอตเทจนะ พอดีว่าไปเลื่อน Facebook แล้วเจอแบบบ้านหลังนี้มา แต่เขาไม่ได้มีแปลนบ้านอะไรมาให้นะคะ อันนี้คือคิดเองออกแบบเองแค่เห็นรูปนี้แล้วก็สร้างขึ้นมาเองเลย ก็จะได้ตามที่เราจะได้เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ ซึ่งบ้านนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องทำงาน แล้วก็จะเป็น หนึ่ง ห้องโถงนะ ซึ่งภายในห้องโถงก็จะมีห้องครัว โต๊ะกินข้าว แล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มา เรามาดูโครงสร้างของบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ก็จะเป็นแบบแปลนนะคะ ก็จะเป็นแปลนบ้านหลักๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นทางเดิน เขาเรียกว่าเป็น อ่า ทางเดินรอบบ้านนะคะ จะเป็นพื้นยกขึ้นมา เป็นพื้นต่างระดับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นต่างระดับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของหน้าบ้านเนาะ แล้วก็จะสร้างใส่เสาเข้าไป แล้วก็จะใส่บันไดเข้าไปด้วยเนาะ ค่อยๆไปทีละสเต็ปนะ ตอนนี้ก็ไล่ใส่หน้าต่างก่อน จริงๆพยายามหาหน้าต่างให้เหมือนกับแบบมากที่สุด แต่ว่ามันไม่มีเนาะ เราก็ใส่ได้เท่าที่เรามีละกัน สไตล์สีของบ้านก็จะเป็นสีขาวๆไม้ๆหน่อยนะคะ แปลนบ้านที่เห็นก็จะเห็นว่าจะมีอยู่สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องทำงาน แล้วก็จะเป็นห้องโถง ห้องนอนใหญ่นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ส่วนห้องนอนเล็กก็จะ ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็คือต้องมาเข้าข้างนอกเนาะ อันนี้ก็ใส่บันไดหน้าบ้านเข้าไป ต่อไปก็จะทำหลังคานะคะ หลังคาก็จะเป็นแบบไล่ระดับกันเนาะ ซ้อนๆกัน จริงๆไอ้ตรงหน้าต่างตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าในตัวเกมในแพ็คที่เรามีมันไม่มีเนาะ เราก็หาหน้าต่างแบบอื่นใส่เข้าไป เพิ่มความสวยงาม จริงๆเสาอันเนี้ยเราใส่ไปแล้วนะ แต่ว่าหลังๆมาในเกมมันแบบใส่แล้วก็หายใส่แล้วก็หายก็เลยแบบ เออ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ไม่ใส่ละ มันหายไปของมันเองนะคะ ใส่หลายรอบมาก ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มขยับแปลนบ้านเนาะ เพื่อที่จะมาสร้างทางเดินหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ใส่รั้วเข้าไปเป็นรั้วสีขาวฟ้า ถ้ารั้วตามในแบบจริงๆก็ไม่ใช่แบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นพื้นที่หน้าบ้านเนาะ เอาไว้แบบนั่งชมวิว ชมนกชมไม้ไป อันนี้กำลังใส่ไฟอยู่ เริ่มมาตกแต่งในบ้านกันนะคะ เริ่มจากห้องนั่งเล่นก่อนเลย เข้ามาในบ้านปุ๊บเราก็จะเจอกับโซน living room เนาะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแต่งในห้องน้ำกัน ทั้งสองห้องน้ำจะ จะเหมือนกันเลยนะ ใส่อ่างอาบน้ำ ใส่ชักโครกเข้าไป แล้วก็จะมีอ่างล้างมือนะคะ ต่อไปก็จะมาแต่งห้องนอน ก็จะแต่งสไตล์คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่จะเป็นคนละโทนสีกันนะ ก็จะแต่งแบบสองห้องพร้อมกันไปเลย ก็อาจจะเห็นไปว่าสลับซ้ายขวาซ้ายขวาหน่อยนะ ต่อไปเลือกเป็นตู้เสื้อผ้า ตอนแรกคิดว่าตู้นี้สวยไง ไปไปมาเอ๊ะ เปลี่ยนดีกว่า รู้สึกสีมันไม่เข้ากับห้อง ก็หาของตกแต่งใส่ไปเรื่อย ใส่พรมเข้าไป เห็นเคาน์เตอร์มันโล่งๆ แล้วก็จับอะไรเข้ามายัดแต่งเข้าไปให้มันเต็มๆ อันนี้ก็แบบมีเป็นพวกเครื่องสำอางเยอะหน่อย อาจจะเป็นห้องคุณผู้หญิงก็ได้ เราก็จะหาของใส่ตกแต่งให้เต็มไปเลย ต่อไปก็จะใส่พรมนะคะ ใส่พรมในห้องน้ำด้วยทั้งสองห้องเลย แล้วก็จะหาของตกแต่งในห้องน้ำนะ แล้วก็จะใส่พวกครีมอาบน้ำพวกเสื้อคลุมอาบน้ำเนาะ ใส่ทิชชู่เข้าไป ต่อไปก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราก็จะแต่งเป็นสไตล์คอตเทจเหมือนกันเลย ใส่เตาเข้าไป ใส่ซิงค์น้ำ ไมโครเวฟ เครื่องชงกาแฟอย่างเงี้ย อาจจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนมุมเล็กน้อยนะ ห้องครัวยังไม่เสร็จนะคะ แต่หันมาแต่งโซนกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยไปแต่งห้องครัวกันต่อ ตอนนั้นยังคิดอะไรไม่ออก <laughs> ต่อไปเราก็มาแต่งโซนห้องทำงานกันก่อนนะ ใส่โต๊ะคอม ใส่ชั้นวางหนังสือเข้าไปค่ะ จะเป็นมุมทำงานแล้วก็มุมอ่านหนังสือเล็กๆนะ ใส่โซฟาเข้าไปเนาะ อันนี้เห็นว่าพรมมันไม่เข้ากับบ้านก็เลยเปลี่ยนพรมนิดหน่อย แล้วก็มาแต่งโซนห้องครัวกันต่อ ตอนแรกเราใส่ตู้ปลาเข้าไป แต่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่ค่อยเข้ากันนะ เราก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนโซนตู้ปลาเป็นโซนแบบว่า โซนวาดรูปดีกว่า จากนั้นก็เริ่มแต่งรูปในบ้านนะคะ มาแต่งห้องนั่งเล่นกันต่อ ใส่ต้นไม้เข้าไป เพิ่มความเขียวให้บ้าน อันนี้เป็นด้านหลังบ้านนะคะ เพิ่มบันไดเข้าไป เพราะว่าในบ้านมันจะสูงกว่านอกบ้านเนาะ ก็ใส่ขอบพื้น แล้วก็จะเริ่มมาแต่งโซนหน้าบ้านกัน เอาเก้าอี้มาวาง เอาไว้เป็นโซนนั่งเล่น อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบโซนชิลๆจิบกาแฟชมวิวกัน ลืมใส่หน้าต่างในครัว ก็เลยมาเติมหน้าต่างไป อันนี้เราก็จะใส่ต้นไม้หลังบ้านค่ะ มันจะได้ดูแบบว่าไม่โล่งเกินไป ต่อไปเราก็มาใส่ต้นไม้หน้าบ้านกัน จริงๆตอนแรกแต่งไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สวยอะ ต้น ต้นอันเดิมนะ มันไม่สวยเราก็เลยลบแล้วก็ใส่ใหม่ ใส่ถังขยะ ใส่ตู้ไปรษณีย์ แล้วก็หาต้นไม้มาแต่งหน้าบ้านอีกที เติมดินเข้าไปให้มันดูแบบว่าดูสมจริงขึ้นมานิดนึงเนาะ จะได้ไม่ดูลอย ใส่เตาปิ้งบาร์บีคิวไปสักหน่อย อันนี้ก็เริ่มดูว่าโซนไหนที่โล่งๆแล้วก็แต่งเพิ่มเข้าไปค่ะ ยังไม่ได้ใส่คอมก็ยัดคอมเข้าไปจ้ะ ห้องทำงานไม่มีคอมได้ยังไง อันนี้ก็มาแต่งเพิ่มนิดหน่อย ตรงไหนโล่งก็คือจับยัดยัดอย่างเดียวเลย ยัดรูปยัดไฟอะไรเข้าไป เพิ่มความสวยงามของห้อง ใส่ไฟรอบบ้านค่ะ หลังบ้านหน้าบ้าน แต่งหน้าบ้านอีกนิดหน่อย ใส่โต๊ะกินกาแฟเข้าไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ บ้านหลังนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการสร้างบ้านสไตล์คอตเทจครั้งแรกของเรา ถ้ายังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะ สามารถเข้ามาติชมผลงานกันได้นะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ